ฆ่าคุเรนายโอโตยะซะ มายะ ตกลงว่าเธอ เป็นควีนแท้ๆแต่กลับไปรักมัน ช่างเถอะ จงดีใจเถอะ คิงจะส่งไปลงนรกให้เองก็แล้วกัน
แปลงร่าง
เจ้าคนโง่
เจ้าตัวค้างคาว ขอแรงหน่อยสิ
จัดให้
นี่แก ทรยศเหรอ
ฉันไม่พอใจในสิ่งที่นายทำกับมายะก็เท่านั้นล่ะ
โอ้ยเป็นแค่มนุษย์แท้ๆ